ถึงแล้วนะคะศรีสะเกษ เดี๋ยวจะพามาดูเมนูของ ครัวคำผุนวันนี้นะคะ โอ้ปลาทู หอมน่ากินมากดูค่ะ น้ำพริกกะปิใช่ไหมคะวันนี้
ใช่
มาดูนะคะ นี่คุณพ่อน้องจูนหรือเปล่าคะ
ผัดต้มไข่ชะอมครับ
อืม
พ่อน้องจูนค่ะ
พ่อน้องจูนเนาะ
ไข่ชะอมด้วย
นะคะ มีครอบครัวของน้องจูนติงลี่นะคะ ทำเหมือนไม่เหนื่อยเนาะ ใจชอบนะคะเป็นอาชีพที่เขา รักนะ โอ้ปลาทูตัวเบ้อเริ่มเบ้อเริ่มทั้งนั้นเลย แล้วจัดหนักวันนี้
นี่
หิวเลย โอ้โหอันนี้คือผักของเรานะคะ ครัวคำผุนนะคะวันนี้
แล้วก็มี ปลาทูด้วย
ขอผักเยอะๆหน่อยนะวันนี้
ค่ะได้เยอะแล้วก็นี่กะปิตำมาจากบ้าน
โอ้ตามมาแล้ว
อันนี้ตำมือนะคะ ไม่ได้ใส่เครื่องปั่นแล้ว
อ๋อ
<laughs> วันนั้นปั่น ตำมือเลยอันนี้ตำมือ
ตามมือเพราะว่ามีเวลาใช่ไหม
แล้วก็มะนาวแท้ใช่ ที่นู่นมันซื้อของได้ง่ายกว่า
แล้วเปิดไม่เหม็นน้ำมันเหรอ
ฮะ
ไม่เหม็นควันรถ
ไม่แล้วควันมันไปทางนู้นนะ รอจิวมาตัก
พี่จิวมายัง
เขาอยู่รีสอร์ทเลย
อร่อย ขอหนึ่งเม็ด สะอาดนะคะสะอาดอร่อยนะคะของเรา ครัวคำผุนร่วมมิตรนะคะ
ทำไข่ชะอม
ไข่ชะอมน้ำพริกกะปิ ข้าวสวยร้อนๆผักสดๆนะคะ
เป็นกระเบื้อง
มาดูกัน
เดี๋ยวแม่ค่อยมาเก็บ
หม้อข้าวของเรา
รูปอีกรอบ
ข้าวในหุงกี่หม้อคะเนี่ย
หุงสี่หม้อจ้ะแต่ว่ามันก็มีสำรองอีกเผื่อ
มีสี่หม้อนะคะ200กล่องต่อวันเนาะ200กล่องนะคะ
เผื่อ
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ศรีสะเกษนะคะวันนี้งานปิด มาตั้งแต่เมื่อวานนะคะทีมคอนวอยของ เรา standby ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศณตอนนี้นะคะ เวลาประมาณ 4 โมงเย็น มีคอนวอยของเรานะ เวทีใกล้ไปเนาะใกล้แล้วนะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะอีกนิดหน่อย ก็เสร็จแล้ว มาเด้อพี่น้องค่ะ สถานที่กว้างมากเลยสะอาดด้วย พื้นที่ดีนะคะไม่สกปรกราบเรียบดีมาก นะคะใกล้ถนนใหญ่ ค่ะ คืนนี้นะคะ มาสนุกกันเด้อพี่น้องค่ะ มากันหลายๆ เด้อค่ะ ใกล้สิแล้วแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจคำผุนนำเด้อค่ะ แล้วก็ช่องเล็กๆ ของคุณแม่นะคะ ฝั่งนี้คือแดนเซอร์นะคะ แผนกชุดเตรียมลงของแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ